สวัสดีครับ ช่วงนี้เราได้ยินข่าว F สิบหก ค่อนข้างบ่อย ในการจัดซื้อเครื่องบินรบในหลายประเทศ หลายคนก็สงสัยว่า F สิบหก ผลิตหรือว่าสร้างมานานแล้ว และไม่ได้ทำตลาดมานานแล้ว อยู่ๆสหรัฐอเมริกา มาทำตลาดเสนอ F สิบหก Viper ให้กับประเทศนั้นประเทศนี้แบบดุเดือด มันเป็นเพราะว่าอะไร ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกับ F สิบหก แน่นอนว่า F สิบหก มาที่หลัง F สิบห้า Eagle F สิบห้า ผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง หรือว่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ส่วน F สิบหก ผลิตครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือว่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก คำถามคือสหรัฐมี F สิบห้า Eagle ที่เป็นสุดยอดเครื่องบินแล้ว เป็นเครื่องบินยุทธศาสตร์ แล้วทำไมต้องสร้าง F สิบหก ที่มันตัวเล็กขึ้นมาอีก เหมือนเราซื้อบิ๊กไบค์ขับไกลๆออกทริปมันก็โอเค แต่ว่าบางครั้งไปแค่ใกล้ๆไปจ่ายตลาดมีถนนแคบๆบิ๊กไบค์มันก็ไม่สะดวก มันไปได้เนี่ยแหละครับ แต่ว่ามันลำบากตัวใหญ่ ก็อยากได้รถเล็กๆ ขับง่ายๆ มีความคล่องในทางแคบ อารมณ์เดียวกันกับ F สิบห้า ตัวใหญ่ กับ F สิบหก ตัวเล็ก แต่ว่าจุดประสงค์ของการสร้าง F สิบหก ต้องการความคล่องความเร็ว เอาไว้ปราบเครื่องบินมิกของโซเวียต ตอนนั้นโซเวียตมี mig 25 ตัวใหญ่ มีความแรง มีความเร็ว สหรัฐอเมริกามี f 4 Phantom มันสู้ mig 25 ไม่ได้ สหรัฐได้แบบของ mig 25 ไปศึกษา แล้วรู้ว่าช่องรับลม หรือว่า Air Intake มีส่วนในการเพิ่มความแรง เหมือนกับเทอร์โบในรถยนต์ สหรัฐจึงสร้าง F สิบห้า Eagle ถ้าเราสังเกตช่องลมของ F สิบห้า จะไปคล้ายกับ mig 25 ถามว่าสหรัฐก๊อปปี้โซเวียตไหม ก็คิดแบบนั้นได้ แต่ว่าสหรัฐพัฒนาให้ดีขึ้น ช่องรับลมของ F สิบห้า จะสามารถขยับได้ ควบคุมปริมาณการไหลเข้าของอากาศ เหมือนกับวาล์วแปรผันในเทอร์โบ แต่ว่า F สิบห้า เหนือกว่า mig 25 ตรงที่มีความคล่องมุมเลี้ยวแคบ เปลี่ยนทิศทางได้เร็ว จากพื้นที่ปีกที่มีขนาดใหญ่มาก มีแรงยกที่ดีในความเร็วต่ำ ส่วน mig 25 มีความแรงและก็มีความเร็วจริง แต่ว่าทื่อๆไม่มีความคล่อง มุมเลี้ยวกว้าง เจอการสู้ F สิบห้า Eagle ไม่ได้ โซเวียตเลยทิ้ง mig 25 แล้วก็ไปสร้าง su 27 ที่มีความคล่องขึ้นมาสู้กับ F สิบห้า Eagle แต่ว่าความแรงยังมีประโยชน์ โซเวียตจึงพัฒนาต่อจาก mig 25 ไปเป็น mig 31 เอาไว้สกัดกั้นเครื่องบินใหญ่ หรือว่าขีปนาวุธ mig 31 เอามารบไม่ได้ โดนดักเก็บร่วงแบบง่ายๆ มันมีหน้าที่เฉพาะนะครับ ตอนนั้นอยู่ในช่วงปลายของสงครามเวียดนาม ซึ่ง mig 21 สร้างความปวดหัวให้กับสหรัฐเป็นอย่างยิ่ง สหรัฐสร้าง f 5 Tiger ทู ขึ้นมาปราบ mig 21 โดยเฉพาะ แต่ว่าเวียดนามเหนือยึด f 5 Tiger ทู ได้จากเวียดนามใต้ และส่ง f 5 ตัวเป็นๆไปให้กับโซเวียต โซเวียตเอาไปศึกษา และชอบ f ห้า Tiger ทู มาก สหรัฐกลัวว่าโซเวียตจะสร้างเครื่องบินที่ดีกว่า f ห้า ได้ ก็พยายามสร้างเครื่องบินใหม่ขึ้นมารอ และได้ เอฟ ยี่สิบ tigershark ซึ่งเอาระบบของ f ห้า มาพัฒนาต่อ และแตกต่างจาก f ห้า เดิมเล็กน้อย ซึ่งวิเคราะห์แล้วมันไม่ต่างจาก f ห้า แค่แรงขึ้น เอาไปบินทดสอบมันก็เกิดปัญหาขึ้น นักบินหมดสติจาก G-Lock เอฟ ยี่สิบ tigershark จึงถูกยกเลิกโครงการไป ต่อมามีข่าวว่าสวีเดนเอา F ยี่สิบ tigershark มาพัฒนาต่อเป็น jas สามสิบเก้า Gripen สังเกตจากช่องรับลม และส่วนหัวของเครื่องบินที่มีเค้าโครงเดิมอยู่ F ยี่สิบ tigershark สหรัฐก็ขายแบบที่ไม่ใช้แล้วให้กับสวีเดน สวีเดนก็เอาไปปรับแต่งเอง แต่ว่าเครื่องยนต์ก็ยังต้องเอาจากสหรัฐ เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงหลังแล้วนะครับ แต่ว่าในช่วงนั้น General Dynamics ออกแบบ F สิบหก ขึ้นมาล้ำสมัยมาก ฉีกการออกแบบในสมัยนั้น ประสิทธิภาพของ F สิบหก ดีกว่า f 15 Eagle แต่ว่าตัวเล็กกว่า สหรัฐเปิดตัว F สิบหก โซเวียตเห็นปุ๊บก็ไปไม่เป็น ปัญหาของโซเวียตคือเครื่องยนต์ที่มีแรงขับน้อย จะใช้เครื่องยนต์เก่าของ mig ยี่สิบเอ็ด ที่ว่าเร็ว มันก็แพ้ F สิบหก แบบหลุดลุ่ย เพิ่มเติมคือ F สิบหก มีแรงขับต่อน้ำหนักที่ดีมาก และก็ดีที่สุดในบรรดาเครื่องบิน คนที่กลุ้มใจที่สุดคือบริษัทมิกเมื่อเครื่องยนต์เดี่ยวสู้ F สิบหก ไม่ได้ ก็ไปทำสองเครื่องยนต์ได้ mig ยี่สิบเก้า ขึ้นมาสู้กับ F สิบหก หลายคนงงว่าทำไมไปทำให้ mig ยี่สิบเก้า ตัวใหญ่ขึ้น ทำให้ตัวเล็กลงแล้วใส่สองเครื่องยนต์ มันน่าจะสู้กับ F สิบหก ได้ เหตุผลก็คือเหตุผลด้านวิศวกรรม ต้องคำนวณน้ำหนักให้สมดุลกับแรงขับของเครื่องยนต์ พอทำ mig ยี่สิบเก้า ตัวใหญ่ ความคล่องมันสู้ F สิบหก ไม่ได้ ซ้อมรบแพ้ทาง F สิบหก เหมือนกับงูกับพังพร นี่คือเหตุผลที่รัสเซียปลด mig ยี่สิบเก้า ในการรบ เอามาไว้บินโชว์เท่านั้น แล้วไปให้ความสำคัญกับซุกคอย หรือว่าซูตระกูลแฟงเกอร์ทั้งหลาย และบริษัทมิกก็ตกต่ำมาถึงทุกวันนี้ ปัญหาของมิกก็คือเครื่องยนต์ จะบอกว่า F สิบหก เป็นคนล้มบริษัทมิกก็ว่าได้ เหตุการณ์โลกก็ดำเนินต่อไป F สิบหก เต็มยุโรป เพราะว่าไว้ใจได้ โซเวียตรัสเซียก็ไม่กล้า โซเวียตกลัว F สิบหก มาก ตอนนั้นโซเวียตมาบุกอัฟกานิสถาน และจะเข้าปากีสถาน สหรัฐจึงขาย F สิบหก ให้กับปากีสถาน และปากีสถานใช้ F สิบหก จัดการเครื่องบินของโซเวียตแบบราบคาบ โซเวียตบุกลงมาปากีสถานไม่ได้ และต้องถอยจากอัฟกานิสถาน ทำให้ปากีสถานรัก F สิบหก มาก แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ปากีสถานก็โดนแบน จากกรณีไปครอบครองนิวเคลียร์ เหตุการณ์ที่ทำให้ F สิบหก โด่งดังที่สุดก็คือ ซีเรียปะทะอิสราเอล ที่หุบเขาเบกาอา อิสราเอลใช้ F สิบห้า F สิบหก จัดการเครื่องบินสารพัดมิกของซีเรียแบบราบคาบ ไม่ได้ตอบโต้อะไรได้ ความคล่องสำคัญมาก หลังจากที่โซเวียตล่มสลายลงไป สหรัฐไปสร้าง เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ซึ่งเป็นเครื่องบิน stealth เป็นการเปลี่ยนยุคของเครื่องบิน เครื่องบินรุ่นเก่าอย่าง f 15 F 16 ก็แค่รอวันปลด และบริษัท Lockheed Martin ซึ่งเป็นเจ้าของ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ก็ไปซื้อบริษัท General Dynamics ซึ่งเป็นเจ้าของ F 16 เหตุผลหลักก็คือตัดคู่แข่ง ส่วน f 15 Eagle เป็นของ McDonnell Douglas ก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน ขายบริษัทให้กับ Boeing แต่ว่าสหรัฐก็ออกกฎหมายมายุติโครงการ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และห้ามขาย เอฟ ยี่สิบสอง ด้วย มันผิดแผนของ Lockheed Martin Lockheed Martin เลยไปสร้าง f 35 เพื่อทำตลาด แต่ว่าราคาของ f 35 สูงมาก ต้องรอนานด้วย บางประเทศเข้าไม่ถึง Lockheed Martin เลยไปขออนุญาตรัฐบาลของสหรัฐ อัปเกรด F 16 เอ บี รุ่นเก่าที่มีอยู่ในมือ หรือว่ามีอยู่ในคลัง เป็น F 16 ที่สำรองไว้ ไปเป็น F 16 Viper สองร้อย ลำ ก็เพื่อทำตลาดต่างประเทศ เราจะเห็นว่ามีแต่คนปฏิเสธ F 16 Viper อินโดนีเซียก็ไม่เอา ตะวันออกกลางก็ไม่เอา มันติดตรงที่ F 16 Viper เป็นเครื่องบินเก่า เอามาเปลี่ยนเรดาร์เปลี่ยนจอห้องนักบิน เพิ่มหมวกนักบิน และใช้ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ดี ได้เท่านั้น ประสิทธิภาพต่ำกว่า F 16 ที่สหรัฐใช้ สหรัฐไม่เอา F 16 Viper เช่นกัน และ Lockheed Martin ก็สามารถระบายของ F 16 Viper ให้กับไต้หวันได้จำนวนหนึ่ง แต่ยังเหลืออยู่ ก็พยายามเอามาขายให้กับชาติอาเซียน เมื่อมีคนติว่า F 16 Viper เป็นเครื่องบินเก่า แต่ว่าคุณภาพน่าประทับใจ Lockheed Martin ก็หัวใส ขายแพ็กเกจ Viper ขายอุปกรณ์ให้คนที่มี F 16 อยู่แล้ว เอาไปตกแต่งเอง และ Lockheed Martin ไปผลิต F 16 ขึ้นมาใหม่ เปิดสายการผลิตใหม่ ลบข้อครหาตรงนี้ ก็มีคนสนใจ F 16 Viper มากขึ้น แต่ว่าเป็นล็อตใหม่ที่ผลิตใหม่ทั้งหมด ตอนนี้ลูกค้าเริ่มมีมากขึ้น แน่นอนว่าการเปิดลายการผลิตใหม่ทำให้ F 16 Viper มีราคาแพงมาก ก็ไม่น่าเชื่อว่า F 16 จะกลับมาอีกครั้ง และมาสู้กับ F 20 tigershark ร่างอวตาร ในนาม jas39 Gripen นั่นคือที่มาที่ไป และเป็นเหตุผลที่แอดมินมอง F 16 Viper เหนือกว่า Gripen เมื่อดูจากบรรพบุรุษสายเลือดต้นกำเนิด F 20 สหรัฐไม่เอาแล้ว แต่ว่า Gripen ก็เป็นทางเลือกของประเทศที่เข้าไม่ถึงสหรัฐ สหรัฐมี F 16 เยอะมาก และความสามารถของมันยังมีคุณค่า มันก็เลยเกิดโครงการ F 16 Venom ขึ้นมา เป็นการ Modify นะครับ F 16 Venom Venom ก็มาจาก Viper Experimentation and Next Gen Operations Model Autonomy Flying Testbed มีการดัดแปลง F 16 ขนาดใหญ่ เพื่อให้เป็นเครื่องบินแบบอัตโนมัติ แน่นอนว่าใช้ เอ ไอ ในการควบคุม แต่ก่อนเรายังไม่เข้าใจ เอ ไอ มากนัก ตอนนี้เริ่มรู้แล้ว เริ่มรู้มากขึ้น F 16 เอ ไอ ก็โหลดวิธีการรบเทคนิคต่างๆ ให้ เอ ไอ ประมวลผล มาแบบนี้หลบอย่างไรไปอย่างไร มันคิดเร็วทำเร็ว และไม่ต้องสนใจแรงจี เอ ไอ เลี้ยวแบบแรงๆได้ บินเร็วได้ หมุนควงสว่านกลับหัวได้ตามใจ เพราะไม่มีคนอยู่ในเครื่อง เคยทดสอบมาแล้ว F สิบหก ที่มีคนบังคับสู้ F สิบหก เอ ไอ ไม่ได้ เหมือนเอาคนกับ เอ ไอ มานั่ง แล้วสั่งให้วาดภาพ F สิบหก แบบลายพราง คนต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ส่วน เอ ไอ ไม่น่าจะถึง สิบ วินาที รายละเอียดครบคมชัดสมจริง วิธีการรบก็เหมือนกัน เอ ไอ คิดได้เร็วกว่าอยู่แล้ว สมมติว่า F สิบหก Venom ประจำการ ป้อนคำสั่งให้จัดการเครื่องบินที่บินล้ำเข้ามา ปล่อย F สิบหก Venom ออกไปจัดการเองจบแล้วก็กลับฐาน และก็ป้อนคำสั่งไว้ แหลมเข้ามาอีกจัดการได้เลย ง่ายกว่าใช้มนุษย์เยอะ ในอนาคตเครื่องบินรุ่นอื่น อาจจะมี เอ ไอ เหมือนกัน วัดกันที่สมรรถนะของเครื่องบิน ต่อให้ เอ ไอ ฉลาด แต่ว่าเครื่องบินไม่ดีมันก็เสียเปรียบ เราอาจจะได้เห็น F สิบหก Venom รบจริงในไม่ช้า ด้วยรูปร่างของ F สิบหก มันอยู่ได้อีกนาน F สิบหก ยังน่าสนใจ และมีโอกาสประจำการถึง หนึ่งร้อย ปี มันก็เป็นไปได้นะครับ